หัวหน้าแบบนี้ที่ลูกน้องเกลียด งานคือสิ่งที่อยู่กับชีวิตเรามากกว่าครึ่งชีวิต การมีหัวหน้างานที่ดีจะทำให้มากกว่าครึ่งชีวิตของเรามีความสุข แต่ถ้ามีหัวหน้างานไม่ดีก็จะทำให้เรามีทุกข์มากกว่าครึ่งชีวิตเช่นกัน นี่คือนิสัยของหัวหน้างานที่ลูกน้องเกลียด 1. หัวหน้างานประเภทถูกต้องเสมอหรือเผด็จการ หัวหน้างานประเภทนี้มักจะมีความเป็นเผด็จการสูง คิดว่าตัวเองสูงส่งยิ่งใหญ่ ทุกคนจะต้องเชื่อฟังเสมอ ต้องทำตามคำสั่งทุกอย่าง ไม่สามารถออกความคิดเห็นได้ ตัวเองทำอะไรก็ไม่เคยผิด แม้หากทำผิดพลาด ก็จะทำเป็นโวยวายกลบเกลื่อนความผิดของตัวเอง บางทีก็โยนความผิดให้กับลูกน้อง หลบเลี่ยงความผิดไปเรื่อยๆ และหากทำผิดพลาดบ่อยครั้ง ก็จะทำให้คนอื่นรังเกียจและไม่อยากร่วมงานด้วย 2. หัวหน้างานที่ไม่มีความสามารถในสายงานที่ทำอยู่ ในแต่ละองค์กรก็จะมีหัวหน้างานประเภทนี้ปะปนอยู่ ซึ่งหัวหน้างานประเภทนี้อาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษา และเรียนรู้เกี่ยวกับความรู้ใหม่ๆพอสมควร ซึ่งหากไม่สามารถพัฒนาปรับปรุงตัวเองได้ หัวหน้างานประเภทนี้ก็จะตกเป็นภาระให้กับลูกน้องได้ 3. หัวหน้างานที่ทำอะไรไม่เป็นเลย ในชีวิตจริงแต่ละองค์กรก็จะมีหัวหน้างานประเภทนี้ปะปนอยู่บ้าง หัวหน้างานประเภทนี้มักจะเป็นคนที่มีเส้นสาย หรือพูดเก่งนำเสนอผลงานเก่ง หรืออาจเป็นคนเก่าแก่ที่อยู่ในองค์กรมานาน ส่วนมากหัวหน้างานประเภทนี้ก็จะสั่งลูกน้องอย่างเดียว ไม่มีคำแนะนำใด ๆ ให้ลูกน้อง ไม่มีการพัฒนาลูกน้อง หากเกิดความผิดพลาดขึ้น มักจะโทษลูกน้องเป็นอันดับแรกเสมอ 4. หัวหน้างานที่ไม่มีความจริงใจ ชอบพูดกลับไปกลับมา หัวหน้างานประเภทนี้เป็นประเภทที่คบไม่ได้มากที่สุด เนื่องจากว่าไม่มีความจริงใจ เห็นแก่ตัว พูดกับผู้บริหารแบบหนึ่ง พูดกับลูกน้องอีกแบบหนึ่ง หรือพูดกับใครก็เอาดีเข้าตัวเองเสมอ พูดกลับไปกลับมา เอาดีเข้าตัวเอง ต่อหน้าพูดกับเราแสนดี เป็นคนที่ดีเลิศ แต่ลับหลังกลับใส่ร้ายเรา ตัวเองต้องเป็นผู้ที่ดีที่สุดเสมอ ไม่เคยทำผิดพลาด เพราะมักจะโยนความผิดพลาดให้คนอื่นเสมอ 5. หัวหน้างานที่ชอบจับผิดลูกน้อง หัวหน้างานประเภทนี้วันๆจะไม่ชอบทำงานของตัวเอง มักจะชอบเดินจับผิดลูกน้องของตัวเองอยู่ตลอดเวลา หรือบางทีอาจจะลามไปจับผิดคนอื่น นอกหน่วยงานของตัวเองก็มี ซึ่งจะทำให้ลูกน้องเกิดความกดดันในการทำงาน มีความเครียดในการทำงานมากขึ้น หัวหน้างานประเภทนี้มักจะมองคนอื่นผิดเสมอ ไม่มีการสนับสนุนทีมงาน ชอบเหยียบหัวลูกน้อง เพื่อดันให้ตัวเองได้มีผลงาน และได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นไป 6. หัวหน้างานที่ไม่มีความเกรงใจลูกน้อง หัวหน้างานประเภทนี้มักคิดว่าลูกน้องตัวเองต้องทำตามตัวเองเสมอ มองลูกน้องตัวเองเป็นทาสรับใช้ ใช้ให้ทำทุกอย่างโดยไม่มีความเกรงใจ เช่น ใช้ไปซื้อกาแฟ ใช้ไปหยิบของ ใช้ไปทำธุระส่วนตัวของตัวเอง หรือบางทีชอบโทรตามงานตลอด 24 ชั่วโมง โดยไม่คำนึงถึงสิทธิส่วนบุคคลเลย 7. หัวหน้างานที่ชอบทำงานเอาดีเข้าตัวเอง หัวหน้างานประเภทนี้มักชอบเอาผลงานของลูกน้อง ไปนำเสนอต่อผู้บริหาร แล้วบอกผู้บริหารว่าตัวเองเป็นคนคิด และสั่งให้ลูกน้องทำตาม โดยส่วนที่ดีก็จะพูดเอาดีเข้าตัวเอง หากเกิดความผิดพลาดก็มักชอบพูดว่า ลูกน้องผมไม่ยอมทำตามที่แนะนำไปทำให้เกิดความผิดพลาดขึ้น หัวหน้างานประเภทนี้มักจะได้เลื่อนตำแหน่ง และเจริญก้าวหน้าเร็วกว่าคนอื่น 8. หัวหน้างานที่ไม่มีความดีหลาย ๆ ประเภทรวมกัน หัวหน้างานประเภทนี้จะเป็นประเภทที่ร้ายแรงที่สุด ในชีวิตการทำงานก็จะมีหัวหน้างานประเภทนี้อยู่จริง ๆ มักจะทำให้ผู้ที่ทำงานร่วมด้วยเกิดความเบื่อหน่าย บางคนอาจจะอยากหนีไปให้พ้น ไม่อยากตื่นเช้ามาทำงานเลยก็มี ถ้าหากต้องทนอยู่กับคนประเภทนี้ ต้องทนเสียสุขภาพจิต ก็อาจจะต้องมองหาสิ่งที่ดีกว่า หรือบางทีอาจจะต้องย้ายที่ทำงาน หรือเปลี่ยนงานใหม่สำหรับใครที่เป็นหัวหน้างานอยู่ตอนนี้ หากคิดว่าตัวเองตรงกับข้อใดบ้าง ก็พยายามปรับปรุงตัวเอง เพื่อให้องค์กรมีความน่าอยู่ เพื่อให้ลูกน้องมีความสุขในการทำงานมากขึ้น ส่วนใครที่เป็นลูกน้องอยู่ หากในอนาคตต้องขึ้นมาเป็นหัวหน้างาน รู้ว่าอะไรที่ทำให้การทำงานไม่มีความสุข พอขึ้นมาเป็นหัวหน้างานเองแล้วก็ไม่ควรทำสิ่งนั้น เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหน เคยมีประสบการณ์ที่เคยพบเจอหัวหน้างานแบบไหนบ้าง สามารถแชร์ประสบการณ์ลงที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆ คน ผมจะทำคลิปความรู้และแรงบันดาลใจดีๆ มาแบ่งปันทุกคนอย่างสม่ำเสมอ หากต้องการให้ผมส่งคลิปความรู้และแรงบันดาลใจดีๆ แบบนี้ไปที่มือถือของคุณเมื่อมีคลิปอัปเดตใหม่ๆ สามารถกดแอดไลน์ @นัทชัยโค้ดได้เลยครับ การแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไปอาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆ คน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ